มีเรื่องให้ชาวเน็ตตามใส่ใจกันแบบรายวันกันเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่อดีตนักแสดงสาวปูมัณฑนาโพสต์แรงกลางโซเชียลแจ้งความเอาผิดกับเพจดังอ้างเล่าข่าวบิดเบือนทำเสื่อมเสียชื่อเสียงปมถูกหนุ่มกรรชัยและทนายแก้วฟ้องร้องก่อนหน้านี้รวมถึงข่าวอื่นๆงานนี้เพจดังโผล่เคลื่อนไหวแล้วค่ะ ช่วงนี้มีเรื่องราวให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยจริงๆสำหรับอดีตนักแสดงสาวปูมัณฑนาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะแท็กทีมเจพัฒน์กฤษอนงค์และผู้เสียหายอีกรายเดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนสื่อไร้จรรยาบรรณไร้คุณธรรมและจริยธรรมสร้างความแตกแยกให้กับสังคมชุมชนและครอบครัวต่อนายฉัตรสุพัฒน์วณิชประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนณห้องประชุมกรรมาธิการอาคารรัฐสภาโดยปูมัณฑนาค่ะเผยว่าตั้งใจมาร้องเรียนสื่อรายการโหนกระแสและพิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ทำข่าวบิดเบือนทำให้เกิดความเสียหายกับตนและครอบครัวเป็นอย่างมากอย่างที่ทุกท่านทราบดีนะคะว่าปูโดนสื่อรายการโหนกระแสบิดเบือนข้อเท็จจริงดำเนินรายการโดยคุณกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยพูดโกหกออกรายการและนำคู่กรณีของปูไปบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้ปูได้รับความเสื่อมเสียเป็นอย่างมากมีผลกระทบต่อทางครอบครัวธุรกิจหน้าที่การงานหลายๆอย่างก็อยากให้ทางรายการโหนกระแสและช่องสามและผู้บริหารบริษัท บี อี ซี World ทุกท่านออกมาแสดงความรับผิดชอบในการที่ปูได้รับความเสียหายนะคะ นอกจากนี้ค่ะเธอยังได้ให้สัมภาษณ์ประเด็นที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับโพสต์เรื่องของเจ้าพ่อสื่อด้วยค่ะว่าเจ้าพ่อสื่อจริงๆก็มีหลายตัวนะคะช่องน้อยสีก็มีช่องมากสีก็มีเขาก็พยายามโทรมาทางสามีญาติญาติสามีอาจารย์ประมาณเลืองวัฒนวณิชรัฐมนตรีสสเจ้าพ่อสื่อตัวนี้มันโทรหมดบอกว่าถ้าปูขอโทษมันมันก็จะถอนฟ้องแต่ปูบอกว่าปูไม่ได้ผิดอะไรทำไมปูจะต้องไปขอโทษมันและจะมาถอนฟ้องทำตัวเป็นพระเอกหรอก็ไม่เคลียร์ใดๆทั้งสิ้นให้ศาลท่านตัดสินค่ะสภาพจิตใจก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะคือตัวมันทำร้ายคนอื่นได้แต่พอใครด่ามันหรือด่าลูกเมียมันไม่ได้มันเดือดก็กับการถ้ามันฟังอยู่มันในที่นี้ไม่รู้สื่อตัวไหนนะถ้ามันฟังอยู่ก็ถ้าลูกเมียมันได้รับผลกระทบมันจะรู้สึกยังไงพอปูได้รับผลกระทบทุกด้านพังพินาศหมดทุกอย่างต่อมาค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนค่ะทางด้านของปูมัณฑนาก็ได้โพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับโชว์หมายศาลระบุแคปชั่นว่าวันนี้ได้รับหมายจากนายกรรชัยหรือภูดิตกำเนิดพลอยและมนชัยจงไก่รัตนกุลวงเล็บไอ้แก้วแล้วนะอย่ารีบไปชิงถอนฟ้องเหมือนน้องเปียดเดอะไว้อีกละสู้กันไปยาวๆถ้าศาลท่านยกฟ้องสักกรรมดิฉันจะฟ้องกลับแน่นอนแล้วมารอดูกันว่ากลับใคร มันจะหนักกว่ากันนอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวยังโพสต์ข้อความอีกค่ะว่าไอ้หน้าตัวเมียและทนายหิวแสงแก๊งเดรัจฉานได้รับคุณบินจากเราและผู้เสียหายรายอื่นๆกว่าสิบคดีแล้วเงียบเลยนะฮ่าฮ่าฮ่าฟ้องมาฟ้องกลับนะจ๊ะทั้งสอนอทั้งศาลไอ้หน้าตัวเมียคดีตรึมสี่พฤศจิกายนเจอกันที่ศาลนะจ๊ะห้ามป่วยห้ามลาห้ามขาดห้ามตายก่อนที่ต่อมาค่ะทางด้านเพจดังอย่างอีป้าข้างบ้านจะออกมาอัดคลิปเล่าข่าวของอดีตดาราสาวท่านหนึ่งที่ถูกหนุ่มกรรชัยและทนายแก้วฟ้องโดยได้มีการเขียนแคปชั่นประกอบคลิปเอาไว้ค่ะว่าดาราท่านหนึ่งโดนพี่หนุ่มกรรชัยทนายแก้วฟ้องแล้วนะเอ๊ะฉี่สลดไหมกรรชัยจะไม่ใจอ่อนถอนฟ้องจ้าโดยเจเปียค่ะเล่าแบบถึงพริกถึงขิงแบบวงในโดยบอกว่าคืออย่างนี้มีดาราเหมือนจะดังท่านหนึ่งเหมือนอยากจะมีเรื่องกับพี่หนุ่มกรรชัยเลยไปรวมตัวกับเหล่าพรรคพวกอเวนเจอร์ฝนตกขี้หมูไหลคนอะไรอะไรมาเจอกันพวกแกมาไฟกับหนุ่มกรรชัยกันหน่อยสิแล้วก็มีการรับบทเป็นเหยื่อแต่ว่าวันนี้ดาราท่านนั้นนางได้รับหมายศาลจากหนุ่มกรรชัยและทนายแก้วเรียบร้อยแล้วจ้ะเรื่องนี้พวกแกอย่าคิดว่านางจะกลัวหรือว่าสลดนะจ๊ะนางขอสู้ต่อพร้อมกับบอกว่าอย่ารีบชิงถอนฟ้องเหมือนตอนน้องเบียร์เดอะไวท์อีกล่ะสู้กันไปให้มันยาวๆเลยถ้าศาลตัดสินยกฟ้องสักกรรมดิฉันจะฟ้องกลับแน่เลยแล้วมารอดูกันว่ากรรมใครมันจะหนักกว่ากันดาราสาวเล่าแบบนี้คืออย่างนี้เท่าที่ฉันให้สัมภเวสีตัวที่สามไปสืบมาใช่ไหมพี่หนุ่มกรรชัยกับทนายแก้วฟ้องนางในข้อหาหมิ่นประมาทนั่นแหละเพราะว่าตอนแรกก็หาว่าพี่ลูกหมีจำได้ไหมที่ตอนนั้นก็มาหาว่าพี่ลูกหมีมาทำให้นางเสื่อมเสียชื่อเสียงจนคนมาด่าแล้วตอนนี้ก็มาสัมภาษณ์ใหม่ว่าพี่หนุ่มกรรชัยนั่นแหละที่ทำให้นางเสื่อมเสียชื่อเสียงจนผัวต้องขอหย่าหาว่าพี่หนุ่มไปไซโคนและไปปั่นทางพี่ชายของผัวบอกว่าดาราเป็นคนทำให้ผัวตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงทางญาติก็เลยไม่โอเคแล้วนี่ไงนางก็ยังโทษคนอื่นเป็นความผิดของคนอื่นอยู่แล้วดาราสาวก็ยังเล่าต่ออีกว่าเรื่องหย่าจริงๆแล้วไม่ได้บอกใครนะคะยังไม่ได้มีใครรู้รู้กันเฉพาะคนในครอบครัวแต่อยู่ๆคนรู้กันทั่วประเทศเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ทนายหิวแสงดันไปคัดทะเบียนราษฎร์เลยรู้ว่าดิฉันหย่ากับผัวแล้วทั้งที่ตอนแรกตอนหย่ากับผัวไปไปเธอยังใช้นามสกุลฉันอยู่ได้นะแต่ดาราสาวตอนนั้นก็คือเชิดเรางอนผัวอยู่ไหนๆก็หย่ากันแล้วฉันอยากจะใช้นางสาวค่ะตีกันช้ำขนาดนี้พี่หนุ่มเขาคงไม่ถอนฟ้องเหมือนตอนเบียร์เดอะไวท์แล้วเนาะคืออันนี้พวกแกฟังจากปากอีป้านะจ๊ะอีป้ามั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และตอบให้พวกแกได้เลยว่าพี่หนุ่มไม่มีทางถอนฟ้องดาราท่านนี้แน่นอนเพราะว่ากับคนนี้ใช่ไหมนางกัดพี่หนุ่มไม่ปล่อยส่วนเรื่องเบียร์เดอะไวท์พี่หนุ่มเขาถอนฟ้องใช่ไหมอันนี้ฉันก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันทางทางที่ฉันก็รู้อยู่เต็มอกแต่คราวนี้ก็ปล่อยให้น้องเบียร์เขามีกระแสต่อไปแล้วกันฉันไม่ยุ่งอีป้าอยากรู้เลยว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงเขาจะฟ้องกันไปฟ้องกันมาแล้วจะไปเผชิญหน้ากันอยู่บนศาลเท่านั้นหรอคือฟังนะอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เขาไกล่เกลี่ยกันไม่ได้แน่นอนเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดาราเขากลัวจะเสียฟอร์มจริงๆดาราเขาก็ไม่ได้มีอะไรจะเสียแล้วไงเขาก็เลยจะต้องสู้แบบหลังชนฝานั่นแหละเพื่อที่จะเอาชนะพี่หนุ่มกรรชัยจริงๆอย่างที่ฉันเคยเตือนนางไปแล้วว่าถ้านางใช้หนี้เพื่อนไม่ทำตัวฝนตกขี้หมูหลายคนอะไรมาเจอกัน คนอาจจะเอ็นดูและสงสารมากขึ้นก็ได้แต่นางไม่ฟังเอาเป็นว่าเรื่องนี้พี่หนุ่มกรรชัยเขาไม่มาเกลือกลัวด้วยหรอกมีอะไรก็คุยกันผ่านทนายความอย่างเดียวเลยแล้วกันแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนกฎหมายนั่นแหละแต่อยากจะบอกไว้ว่าพี่หนุ่มก็น่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วอยากจะเตือนไว้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการจองเวรมันนั่นแหละเพราะว่ามัวแต่ให้อภัยกันอยู่เมื่อไหร่มันจะได้หยุมหัวอันนี้ฉันหยอกๆเฉยๆนะจ๊ะ
ป้าป้าป้าตอนนี้มีดาราท่านหนึ่งโดนพี่หนุ่มกรรชัยและทนายแก้วเขาฟ้องเหรออุ๊ยตอนนี้ชีเขาเป็นยังไงบ้างล่ะสลดบ้างหรือเปล่าหรือว่ายัง fierce มันหน้ามันโหนกอยู่นะอีป้าเขาเป็นใครเนาะเออเขามาจากไหนเออเรื่องนี้อีป้าจะใช้สัมภเวสีตัวที่สามไปสืบมาให้นะจ๊ะนางชดว่ะเดี๋ยวเล่า คืออย่างนี้ใช่ป่ะมันมีดาราเหมือนดังๆท่านนึงอยากจะมีเรื่องกับหนุ่มกรรชัยไงเลยไปรวมตัวเหล่าพรรคพวกอเวนเจอร์ฝนตกขี้หมูหลายคนอะไรอะไรมาเจอกันอ้าวพวกแกมา fight กับหนุ่มกรรชัยกันหน่อยสิแล้วก็มีการรับบทเป็นเหยื่อแต่วันนี้นะจ๊ะดาราท่านนั้นนางได้รับหมายศาลจากหนุ่มกรรชัยและทนายแก้วเรียบร้อยแล้วจ้ะแต่เรื่องนี้พวกแกอย่าคิดว่านางจะกลัวหรือว่าสลดนะจ๊ะนางยังขอสู้ต่อพร้อมกับฝากบอกว่าอะไรรู้ปะอย่ารีบชิงถอนฟ้องเหมือนตอนน้องเบียร์เดอะไวท์อีกล่ะสู้กันไปให้มันยาวๆเลยถ้าศาลท่านตัดสินยกฟ้องสักกรรมอ่ะดิฉันจะฟ้องกลับแน่เลยแล้วก็มารอดูกันว่ากรรมใครอ่ะมันจะหนักกว่ากันดาราสาวกล่าวงี้คืออย่างนี้เท่าที่ฉันใช้สัมภเวสีตัวที่สามไปสืบมาใช่ปะพี่หนุ่มกรรชัยกับทนายแก้วฟ้องนางในข้อหาหมิ่นประมาทนั่นแหละเพราะว่าตอนแรกก็หาว่าพี่ลูกหมีตอนนั้นอ่ะพี่ลูกหมีจำได้ปะตอนที่นางติดหนี้พี่ลูกหมีก็มาหาว่าพี่ลูกหมีเป็นคนทำให้นางอ่ะเสื่อมเสียชื่อเสียงจนคนมาด่าแล้วตอนนี้ก็เพิ่งมาสัมภาษณ์ใหม่ว่าอ้างพี่หนุ่มกรรชัยนั่นแหละที่ทำให้นางเสื่อมเสียชื่อเสียงจนผัวต้องขอหย่าหาว่าพี่หนุ่มไปไซโคแล้วก็ไปปั่นทางพี่ชายของผัวบอกว่าดาราเป็นเออเป็นคนที่แบบว่าทำให้ผัวตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงทางญาติก็เลยแบบไม่โอเคและนี่ไงนางก็ยังโทษคนอื่นเป็นความผิดของคนอื่นอยู่เห็นปะล่ะแล้วดาราสาวก็ยังเล่าต่ออีกว่าเรื่องหย่าจริงๆแล้วไม่ได้บอกใครนะคะมันไม่มีใครรู้เลยจะรู้กันเฉพาะคนในครอบครัวแต่อยู่ๆคนรู้กันทั่วประเทศเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ทนายหิวแสงดันไปคัดทะเบียนราษฎร์เลยรู้ว่าดิฉันน่ะหย่ากับผัวแล้วทั้งๆที่ตอนแรกอ่ะตอนหย่ากับผัวใหม่ๆผัวบอกว่าเธอยังใช้นามสกุลฉันอยู่ได้นะจ๊ะแต่ว่าดาราสาวตอนนั้นก็คือชดไงก็เลยบอกว่าอุ๊ยเรางอนผัวอยู่ก็แบบไหนๆก็หย่ากันแล้วฉันอยากจะใช้นางสาวค่ะอ๋อหย่าแล้วเขาก็อยากจะแบบว่าไปเธอไปจงไปไปซะไปให้ไกลเจอกับฉันที่ใดไม่ต้องมาทักนางบอกนางงอนผัว อุ๊ยป้าตีกันฉ่ำขนาดนี้พี่หนุ่มเขาคงไม่ถอนฟ้องแล้วเหมือนตอนเบียร์เดอะไวท์แล้วเนาะคืออันนี้พวกแกฟังจากปากอีป้านะจ๊ะอีป้ามั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์และตอบให้พวกแกได้เลยว่าพี่หนุ่มไม่มีทางถอนฟ้องดาราท่านนี้แน่นอนเพราะว่ากับคนนี้ใช่ไหมนางกัดพี่หนุ่มไม่ปล่อยส่วนเรื่องเบียร์เดอะไวท์ตอนที่พี่หนุ่มเขาถอนฟ้องใช่ไหมอันนั้นฉันก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันทั้งๆที่ฉันรู้อยู่เต็มอกรู้อยู่เต็มใจแต่คนนี้ก็ปล่อยให้น้องเบียร์เขามีกระแสต่อไปแล้วกันฉันไม่ยุ่งไปไป ไปลงนรกเสียเธอที่รักฉันจะลงโทษเธออันนี้ฉันร้องเพลงเฉยๆ อีป้าอยากรู้จังเลยอะว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงเขาจะฟ้องกันไปฟ้องกันมาแล้วก็ไปเผชิญหน้ากันอยู่บนศาลเท่านั้นน่ะเหรอคือฟังนะแกอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เขาไกล่เกลี่ยกันไม่ได้แน่นอนเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ดาราเขากลัวจะเสียฟอร์มจริงๆอะดาราท่านนั้นอะเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงแกเข้าใจไหมปะเขาก็เลยจะต้องสู้แบบหลังชนฝานั่นแหละเพื่อที่จะเอาชนะพี่หนุ่มกรรชัยจริงๆอย่างที่ฉันเคยเตือนนางไปแล้วว่าถ้านางใช้หนี้ควรแล้วก็แบบว่าไม่ทำตัวฝนตกขี้หมูหลายคนอะไรมาเจอกันอะคนอาจจะเอ็นดูแล้วก็สงสารนางมากขึ้นก็ได้ไงแต่นางไม่ฟัง เอาเป็นว่าเรื่องนี้พี่หนุ่มกรรชัยเขาไม่มาเกือบกลัวด้วยหรอกมีอะไรก็คุยกันผ่านทนายความอย่างเดียวเลยแล้วกันและก็ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายนั่นแหละแต่ก็อยากจะบอกไว้ว่า พี่หนุ่มก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกันนะและอยากจะเตือนไว้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการจองเวรมันนั่นแหละเพราะว่ามัวแต่ให้อภัยกันอยู่เมื่อไหร่มันจะได้หยุมหัวล่ะอันนี้ฉันหยอกๆเฉยๆนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวดาราจะหาว่าฉันเป็นเพจขี้ข้าอีกแค่นี้ก่อนละกันจับ
ซึ่งล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของปูมัณฑนาก็โพสต์กลางโซเชียลแจ้งความเอาผิดเพจดังอ้างเล่าข่าวบิดเบือนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงโดยเธอโพสต์ข้อความว่าปูมัณฑนาแจ้งความเพจอีป้าข้างบ้านวันนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักแสดงชื่อดังปูมัณฑนาพร้อมทนายอนันตรักษ์เพชรหินเดินทางเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อเพื่อเอาผิดกับเพจชื่อดังอีป้าข้างบ้านหลังพบว่ามีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนข้อเท็จจริงสร้างความเข้าใจผิดในสังคมและทำให้ตนเองได้รับความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างร้ายแรงปูมัณฑนาเปิดใจหลังการแจ้งความว่าอดทนมานานแต่ครั้งนี้ขอใช้สิทธิตามกฎหมายจัดการให้ถึงที่สุดข่าวที่ไม่จริงทำให้เกิดความเสียหายทั้งต่อชื่อเสียงและจิตใจวันนี้ขอเดินหน้าเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองค่ะด้านทนายอนันตรักษ์เพชรหินระบุว่าพฤติกรรมลักษณะนี้เข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและอาจเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์การโพสต์ข้อมูลเท็จในพื้นที่สาธารณะย่อมต้องรับผิดชอบตามกฎหมายเหตุการณ์นี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในโลกโซเชียลเนื่องจากเพจอีป้าข้างบ้านมีผู้ติดตามจำนวนมากและมักนำเสนอข่าวคนในวงการบันเทิงแบบร้อนแรงแต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะต้องเจอศึกใหญ่เมื่อปูมัณฑนาประกาศลั่นไม่ยอมอีกต่อไปทางฟากของทนายอนันตรักษ์ค่ะก็โพสต์ภาพคู่ปูมัณฑนาพร้อมกับเขียนข้อความว่าปูมัณฑนามีคำสั่งให้ผมออกล่าอีป้าข้างบ้านผมเปิดเกมล่าอีป้าภาคทาสถูกจับได้โป๊แตกผมมันมังกรขี่เมฆแล้วก็ติดแฮชแท็กไปถึงปูมัณฑนาค่ะด้านของปูมัณฑนาก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆกันว่าลุยมันค่ะทางเพจท่านเป่าก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ามึงควรเอาเวลาไปหาเงินใช้หนี้ชาวบ้านเขานะปูมัณฑนาคอมเมนต์อีกค่ะนักข่าวส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีป้าให้ตำรวจแล้วค่ะ ฟากของเพจท่านเป่าก็คอมเมนต์อีกค่ะว่าเสลิดทั้งคู่เขาไปทำอะไรเป็นอะไรต้องตามล่าปยอซึ่งก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะคะคุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะหลังจากที่ปูมัณฑนาได้โพสต์ดังกล่าวไปเนี่ยก็จะเห็นค่ะว่าทางเพจดังก็มีการเล่าข่าวเกี่ยวกับปูมัณฑนาในเรื่องประเด็นหนี้สินกับทางนางแบบชื่อดังที่เป็นประเด็นข่าวในช่วงนั้นซึ่งก็มีการเขียนแคปชั่นประกอบคลิปเอาไว้ด้วยค่ะว่าเมื่อแม่ปูมัณฑนาติดหนี้แต่ร้องไห้หาใครแล้วก็ติดแฮชแท็กค่ะว่าปูมัณฑนาลูกหมีรัศมีลิลลี่เงียนโหนกระแสอีป้าข้างบ้านบันเทิงคนดังนั่งเคลียร์
แม่ข่าวพี่ปูพี่หานะเขามาออกรายการคนดังนะเคลียร์แล้ว
เออ วันนี้มึงกับกูก็นั่งดูกันอยู่นะเออก็เขาออกมาพูดวันนี้ว่าเขาไม่เคยพูดเลยนะว่าเขาจะไม่คืนเขาบอกเขาคืนแน่นอนอีล้านสี่เนี่ยล้านสี่จ่ายแน่นอนแต่เหมือนประมาณว่าจ่ายแล้วมันจะจบจริงเหรอชาวเน็ตฮะที่คุณมาบอกบอกว่าจ่ายแล้วเดี๋ยวมันก็จบมันไม่จบไงคุณอ่ะทนายเขาบอกทนายบอกว่าไงรู้ป่ะมันไม่จบไงครับเพราะว่าต่อให้ชดใช้ไปมันก็มีคดีหมิ่นประมาท
ไม่อะแม่
คุณหมิ่นประมาทคุณไปออกสื่อนู่นนี่นั่นเนี่ยจนเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคุณจะชดใช้เขายังไง
อยากรู้เลยตรงๆเขาถังแตกหรอ
ก็พูดแล้วไงวันนี้เขาพูดแล้วแม่ปูพูดแล้วบอกว่าฉันไม่ได้ถังแตกนะจ๊ะวันหนึ่งฉันใช้เงินมาสามสี่หมื่นสามสี่หมื่นห้าหมื่นเลยนะจ๊ะ
แกมเมอรัสแกมเมอรัส
โอ้ใส่ใช้เยอะไหมล่ะนี่เงินเดือนกูเลยเนี่ยสามหมื่น
แล้วสองร้อยเบิกฉ่ำหนูตอนเนี้ย
เออ เออแม่บอกว่าฉันมีเงินใช้ฉันมีเงินใช้สามถึงห้าหมื่นนะจ๊ะเพราะว่าอะไรผัว
อืม
support ผัวให้แบบเขาเลยนะเป็น credit card มาให้รูดปื้ดรูดปื้ดตามใจเลยจ้าฉันไม่ได้ถังแตก
อืม แต่แบบตอนนี้เขาแถลงข่าวอะแม่เขาก็ร้องไห้ด้วยนะน่าสงสารอยู่นะ
ใช่ไหม เออ ร้องไห้เพราะอะไรรู้ป่ะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนประมาณว่ากูต้องชดใช้หนี้แม่ร้องไห้เพราะอะไรรู้ป่ะแม่บอกว่าสงสารลูกเพราะตอนนี้มันข่าวอ่ะที่ที่พี่ลูกหมีกับคนอื่นๆกับลิลลี่อ่ะออกไปออกพูดมันกระทบลูกทำให้คนบางทีเพื่อนอ่ะชอบมาล้อเหมือนประมาณแบบแม่มึงจ่ายตังค์หรือยังแม่มึงคืนเงินเขาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยพอลูกอายปุ๊บลูกอายปุ๊บลูกก็ไม่กล้าไปโรงเรียน
อืม อืม
get feel ไหมพอลูกไม่กล้าไปโรงเรียนปุ๊บไม่ว่าจะเป็นรอดอก็หมดสิทธิ์เรียนรอดอแล้วก็ไม่ไปรายงานตัวก็หมดสิทธิ์ในการสอบบางวิชาเนี่ยมันก็เลยกระทบลูก
อืมมัน feel แบบติดมสองอะไรอย่างเงี้ยเหรอมันติดสอบ
ใช่ใช่นางเออนางก็นางก็เลยเหมือนประมาณว่าโหฉันเสียใจลูกฉันเป็นอะไรไปนี่คือทนายเออกับฝั่งพี่ปูเขาบอกว่าลิลลี่อยากดังใช่ไหมอยากดังใช่ไหมหล่อนอยากดังใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเออฉันจะทำให้หล่อนดังฉันจะทำให้หล่อนดังก็คือหมายถึงว่าเตรียมตัวไว้เลยลิลลี่ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาอาจจะฟ้องเออพี่ปูก็บอกว่า
อืม
พี่ไม่ได้ศึกษาลิลลี่พี่ยังรักลิลลี่เหมือนเดิมแต่ว่าเรื่องคดีความก็เป็นไปตามกฎหมายเอาแล้วกันอะไรประมาณนี้มึงเข้าใจปะเออแล้วลิลลี่ก็ออกมาบอกเลยไงมึงฟังพี่ปู
ว้าว แต่คน แต่คนรักกันเขาไม่ทำกันเด้อ
ยอมเข้าคุกก็ได้ค่ะลิลลี่บอก
ได้
ฉันจะไม่จ่ายสักบาทยังไงก็เอาฉันถ้าอยากจะเอาฉันเข้าคุกเอาเข้าเลยเดี๋ยวฉันจะไม่เสียตังค์ให้คุณหรอกแต่คุณจำไว้ว่าโคตรเหง้าสักการะของคุณนั้นจะต้องไร้เกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียงเดี๋ยวฉันให้โอกาสพี่ปูนะตอนนี้ฉันให้โอกาสพี่ปูนะพี่หาเนี่ยพี่หาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งนี่ลิลลี่เป็นไงล่ะ
ว่ามึงคน เลิก และสุดท้ายไม่ว่าเรื่องมันจะเป็นมายังไงหนูถามแม่เลยแม่คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนอ่ะด่าพี่ปูพี่หานเก่งมากที่สุด
ความไม่สำนึกไง ไม่ใช่ ความไม่ความไม่สำนึกแล้วไม่ได้ขอโทษจากใจจริงไงมึงมานี่ก่อนอีใจคุณเข้าใจไหมแล้วก็เหมือนประมาณว่าคุณทำผิดไงผิดในที่นี้คือคุณเป็นหนี้เขาคุณก็ไปใช้หนี้เขาพอคุณไม่ใช้หนี้เขาเขาก็มาประจานมาพูดอะไรนู่นนั่นน่ะโอเคพี่ลูกหมีเขาผิดเพราะว่าเขามีเขามีกฎหมายควบคุมลูกหนี้คุ้มครองลูกหนี้อยู่ไม่ให้เอาไปประจานใดๆก็ตามแต่แต่ถ้าคุณใช้หนี้เขามันก็ไม่เกิดแบบนี้
โอเค นี้ อ่า อืม
ฉันไม่ได้ฉันผิดอะไรอะเธอเอาฉันมาประจานแบบนี้แต่แม่ก็ยังไม่ใช้ตังค์เขาสักทีทั้งที่แม่บอกมีตังค์แล้วคนก็เลยไม่ชอบแค่นั้นเองจบแค่นั้น
อืม
และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเพจอีป้าข้างบ้านเองเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ลอยๆค่ะว่ามีดาราดังท่านหนึ่งฟ้องอีป้าแล้วแม่งือเขาหาว่าเราทำเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเหมือนตอนพี่ลูกหมีพี่หนุ่มกรรชัยงี้แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าอีป้าข้างบ้านซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นค่ะนอกจากนี้เนี่ยทางเพจอีป้าข้างบ้านก็ยังได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยค่ะว่าเม้นกันดีๆนะเดี๋ยวเจอแม่แม่ฟ้องเหมือนฉันก็ไม่รู้ค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วจะลงเอยอย่างไรแต่ที่แน่ๆหากมีความคืบหน้าอะไรทางทีมข่าว TOP DARA จะรีบนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างแน่นอนค่ะแล้วคุณผู้ชมเองมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างลองแวะมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ